สวัสดีค่ะ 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 คือเปิดช่อง YouTube ใหม่นะคะ เป็นช่องเกษตรอิสานบ้านทุ่งค่ะ กะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ้านเฮาธรรมดานี่แหละจ้ะ อยู่แบบชีวิตบ้านๆนี่แหละ หาแตงหา พืชผักผลไม้ปลูกกินนำมื้อนี่แหละ เลี้ยงควาย มีควายไหนบ้างหนูยิ้ม หนูยิ้มกับยายมีควายไหนตัวไหนบ้างคะ
ลอยหน้าตาหวาน
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ลอยล่าง
ร้อยล้าน ร้อยล้าน
ตัวนั้นตาหวาน
ตัวนั้นแม่ตาหวาน
ตัวนั้นดอน
ตัวนี้ร้อยล้าน ตัวนี้แม่ตาหวาน
ตัวนั้นดอน
ตัวนั้นดอนทอง
ตัวนั้นหมักมิก
ตัวนี้น้องมิก ตัวนี้น้องมิก น้องมิก กินยาดีดี กินยาดีดี จุกอย่าห้องจุกไปเก็บแตงปะ ไปเก็บแตงมา เก็บแตงมา เอ้า <laughs> ไปเก็บแตงมา อีดึงมันเห็นหยัง
เอาปีกิน
เอาไปปิ้งกิน ไปเก็บแตงมา เก็บแตงในสวน ไม่ใส่ แตงนี้ใส่แม่นู้นดิ เก็บไม่หมด เก็บบ่เบิด เก็บบ่เบิด แห้ง มันมีแต่เครือแห้งเนี่ย เก็บบ่เบิดนี่
นี่ไง
ไง อุ้ย อุ้ย สุกหรือยังคะเนี่ย สุกหรือยังคะ อ๋อ ยังไม่สุกแต่มันแก่แล้วก็เก็บได้นะ อ่ะ เก็บได้ โอ้ย บักไงเลย หวานฉวดฉวดเลย เก็บไป <laughs> โอ้ย ทำไมทาแก้ม
คนน่าเท่
ว้าว ก็อุ้มเอา เอา คือบ่อุ้มเอาเหรอบัดนี้ เอาหน่วยนั่นบ่ เอาหน่วยนั่น เอาหน่วยนั่นก็ เก็บ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เก็บไปบ่มไว้ สุกก็ไปให้ปลากินด้วย ปาดให้ปลากิน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป พอแล้ว หนักก็พอแล้ว โอ้ ลูกใหญ่เติบค่ะ ก็ไปบ่มไว้ให้มันหวานๆกินกัน ลอล่า ลอล่า ช่วยอุ้มหน่อย ลอล่า เอา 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 ให้ลอล่าดมเบิ้ง ลอล่าดมเบิ้ง หอมเบิ้ง ลอล่าดมเบิ้ง ดมแตงสุกเบิ้ง ลอล่า มา มาดมแตงสุกดูสิ ให้มันดมแตงสุกสิ ดมแตงสุกเบิ้ง เออ นั่นแหละ เออ
ดีแล้วคุณ
นี่เลยนี่เลย เอ้าย่านซ้ำ
เรื่องคุณผู้ชายก็เหมือนกัน
ย่านผิดที่ไหนนี่นะไม่รู้ยาย่าสนั่นเอายาย่าอยู่นี่ยาย่านะ ยาย่าอยู่นี่ ยาย่า
โอ้ยนักเด้
เอา ยาย่าอยู่นี่ยาย่านะ โอ้ ถึงที่พักแล้ว เอ้าทำไมถึงทาแก้มอย่างนี้ ฮะ <laughs> ทำไมถึงทาแก้มอย่างนี้โอ้ยสวยมากเลย ต่อไปนี้จะทำอะไรคะ ไปเสียหญ้าพุทราก่อนนะคะวันนี้ค่ะจบคลิปก่อนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ